เอามุมนี้มั้ง
แต่ไม่ค่อยมืดเลยฮะ ก็ได้อยู่
แอป ขึ้นดูหอคอยเปล่า สวยนะลงมองลงมา
อะไร
<laughs> ฮะ นี่ไงเขานั่งรองอยู่นะ เอาติ๊บให้เขาดิ
ฉากของชีวิตที่น่ากลัว
ฮะ นั่น
เธอ
เสียอย่างเดียวอะถ้า นักร้องมาอยู่ข้างหน้าดีเลยเนี่ย
กับเธอเกินไป
ดันไปอยู่ข้างใน
กับเธอมากไป เธอคงแบบความหวังมากเกินไป เธอต้องเหลือเวลาทั้งหัวใจ แค่คงฝากความหวังไว้
มาดูเลยเดี๋ยว จะขึ้นไปข้างบนนะ ขึ้นไปเปล่า
แมวขึ้นเลยเหรอ
ไปจะไปนู่นกันไป
และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไหร และไม่รู้ต้องเดินไกลแค่ไหน
เดี๋ยวดูจาก ข้างบน โอ้
และไม่ต้องเดิน ท้อเกินไปจะไม่ใครเข้าใจ โลกนี้มันโหด ร้ายกับเธอเกินไป กับเธอมากไป เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มมีเวลาทั้งหัวใจ แค่คงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ
ไอ้แอปมันวิ่งแล้วไอ้เนี่ย
ไม่รู้ต้องไป
<laughs>
เท่าไร และไม่รู้ต้องเดิ ไกลแค่ไหน ที่คุณแบบพยายามมากเกินไป เธอไม่มีเวลาจะหัวใจ แต่ก็เก็บเอาไว้ไว้และแวว
สวยเลยอะ